ชาเขียวเนี่ยเราเคยได้ยินบ่อยเลยเนาะช่วงเนี้ยก็ฮิตมากๆเลยคนหันมากินชาเขียวชาเขียวราคาพุ่งปรี๊ดเลยลดการเกิดของมะเร็งได้อย่างดีเลย
ใช่ ใส่นมใส่น้ำตาลอร่อยอร่อยได้ไหม
ถ้าอยากกินชาเขียวเพื่อลดในเรื่องของความเสี่ยงมะเร็งเนาะแนะนำว่าให้เป็นแบบต้มแต่ไม่ใส่น้ำตาลเวลาเรากินหมูกระทะกินหมูย่างเกาหลีเราก็ติดกระเทียมติดผักไว้หน่อยมันจะได้ช่วย 1 ลดการดูดซึมน้ำตาล 2 ลดความเสี่ยงที่เกิดจากมะเร็งจากอาหารปิ้งย่างด้วยเพราะว่าในตัวกระเทียมเนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าอะลิซินมันก็จะช่วยในการลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey
วันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดถึง 7 อาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งแบบมีงานวิจัยรองรับค่ะ
อยากรู้เลยค่ะ มีอะไรบ้างคะคุณหมออย่างแรก
อย่างแรกเลยก็คือพืชผักตระกูลกะหล่ำค่ะไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีดอกกะหล่ำกะหล่ำปลีหรือคะน้าค่ะ
ก็เป็นผักที่เรากินกันบ่อยๆเห็นกันบ่อยๆ
ถูกต้องถูกต้องค่ะพืชตระกูลนี้นะคะก็จะมีสารที่สำคัญคือซัลฟอราเฟนแล้วก็อินโดทรีคาร์บินอลซึ่งมันจะมีเอนไซม์ที่ช่วยในการขับสารพิษออกได้ดี
แล้วมันช่วยเกี่ยวกับลดความเสี่ยงมะเร็งหรือการเป็นมะเร็งยังไง
มันก็จะไปช่วยลดความอักเสบค่ะแล้วก็ช่วยขจัดพวกสารพิษแปลกปลอมพวกเนี้ยให้ออกไปได้ดีขึ้นเนาะ
อ๋อ
งานวิจัยมากมายก็บอกว่ามันช่วยในการลดมะเร็งปอดแล้วก็มะเร็งเต้านม
โอ้นี่จำเพาะมะเร็งได้ด้วย
ถูกต้องถูกต้องคืองานวิจัยบางทีเขาก็จะทำในแบบกลุ่มคนเนาะดังนั้นแต่ว่าอย่างที่หมอยกตัวอย่างมาก็คือที่มันมีวิจัยบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันช่วยลดมะเร็งอะไรโดยเฉพาะแต่ถามว่าจริงๆอ่ะเวลามันช่วยลดความอักเสบหรือว่าลดพวกสารอนุมูลอิสระต่างๆพวกนี้จริงๆมันลดได้ทุกมะเร็งอยู่แล้ว
อือหือ อืม อ่าแต่อันนี้มีงานวิจัยรองรับนั่นเอง
แต่แค่ว่างานวิจัยถูกต้องรองรับ
ก็หากินได้ไม่ยากนะคะบรอกโคลี กะหล่ำปีดอกกะหล่ำแล้วก็คะน้า
ค่ะแล้วก็วิธีที่จะกินให้ได้ผลดีเนาะก็คือเราควรจะต้องเอาไปนึ่งหรือต้มที่มันใช้เวลาสั้นๆ
อ่า
เพราะอะไรเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะทำลายสารที่ดีตัวหนึ่งชื่อว่ากลูโคซิโนเลตซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการยับยั้งมะเร็ง
ค่ะ อืม
ถ้าเราเอาไปต้มนานๆนะคะจนมันเปื่อยอะตัวกลูโคซิโนเลตจะหายไป
อืม
20-60% เลยนะ
อ่า
ดังนั้นยิ่งต้มนานสารที่ดีมันก็จะหายไปดังนั้นเอาเป็นว่านึ่งละกัน
อืม
หรือว่าต้มน้อยๆเลยค่ะให้มันยังกรุบกรอบอยู่
โอเค ก็ พอดีพอดี
ใช่ถูกต้อง
แต่ถึงว่าเราอาจจะแบบทำสตูหรืออะไรที่มันอาจจะมีการตุ๋นหรืออบนานๆอันนั้นก็
ค่ะ
อาจจะยังพอมีสารดีๆหลงเหลืออยู่แต่น้อยนิด
แต่ว่าน้อยถูกต้องมันก็อาจจะได้ในเรื่องของแค่มีไฟเบอร์เพราะเป็นในเรื่องของผักแทนแต่ว่าในเรื่องของสารตั้งต้นในการยับยั้งมะเร็งมันก็จะลดลง
อืม ค่ะ อ่าความร้อนเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วอย่างที่สองล่ะคะคืออะไร
อย่างที่สองคือมะเขือเทศ มะเขือเทศก็จะมีสารที่เรียกว่าไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมันจะช่วยลดพวกความอักเสบต่างๆมันก็จะมีงานวิจัยรองรับว่าสามารถช่วยลดมะเร็งต่อมลูกหมากได้
อืม อ่า ค่ะ อืมอันนี้เคยได้ยิน
ถูกต้องคือมะเขือเทศจริงๆก็แพร่หลายเนาะวิธีที่กินแล้วดีที่สุดเนี่ยคือควรจะกินแบบสุก
อ่า
เพราะแบบสุกจะทำให้ไลโคปีนเนี่ยถูกดูดซึมเข้ามาในร่างกายได้ดีที่สุดค่ะ
มันมีแบบนี้ด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆมะเขือเทศก็เป็นผักผลไม้ที่เรากินแบบดิบก็ได้แบบหั่นกิน
ใช่ ใช่ใช่จริงๆมันกินได้ทั้งดิบทั้งสุกแต่ถ้าแบบสุกจะดูดซึมได้ดีกว่าและมันดูดซึมได้ดีในน้ำมันดังนั้นถ้าเรามาผัดเล็กๆน้อยๆหรือเอาเข้าอบแล้วใส่น้ำมัน
อืม
olive oil นิดๆหน่อยๆอันนี้ก็จะทำให้เราดูดซึมได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราควรจะกินแต่แบบสุกอย่างเดียวนะคะแบบดิบเราก็ควรจะทานด้วยเพราะในมะเขือเทศเนี่ยมีวิตามินซีสูง
อืม อ่า
ซึ่งถ้าเรานำไปผ่านความร้อนอ่ะวิตามินซีก็จะหายไปถูกต้องดังนั้นอ่ะจริงๆทานได้ทั้งแบบดิบแบบสุกนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้สารที่ช่วยในการลดการเป็นมะเร็งเราก็เลือกทานแบบสุกมากกว่าค่ะ
วิตามินซีไม่เหลือ อือหือ อืมผ่านไปแล้วสองอย่างเป็นสองอย่างที่คนไทยหากินได้ง่ายๆ
ค่ะ
แล้วอย่างที่สามคืออะไรคะคุณหมอ
อย่างที่3คือชาเขียว
อืม
ชาเขียวเนี่ยเราเคยได้ยินบ่อยเลยเนาะช่วงเนี้ยก็ฮิตมากๆเลยคนหันมากินชาเขียวชาเขียวราคาพุ่งปรี๊ดเลยเพราะว่าชาเขียวเนี่ยมีสารสำคัญชื่อว่า
ใช่
EGCG
อือหือ
มันจะเป็นกลุ่มโพลีฟีนอลมันเป็น antioxidant ที่แบบดีมากๆ
ค่ะ อือหือ
antioxidant เนี่ยก็จะช่วยในการลดการอักเสบค่ะ แล้วก็ต้านสารอนุมูลอิสระลดการเกิดของมะเร็งได้อย่างดีเลย
อ๋อมีมะเร็งอะไรโดยเฉพาะไหมคะ
ค่ะอย่างงานวิจัยนะคะเขาก็จะมีว่าชาเขียวเนี่ยสามารถที่จะลดมะเร็งตับมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งเต้านมได้
อืมแล้วอย่างนี้วิธีกินต้องกินยังไงคะคือชงแบบใส่นมใส่น้ำตาลอร่อยอร่อยได้ไหม
ค่ะ อ่า ถ้าอยากกินชาเขียวเพื่อลดในเรื่องของความเสี่ยงมะเร็งเนาะแนะนำว่าให้เป็นแบบต้มแต่ไม่ใส่น้ำตาล
อืม
แล้ววิธีการต้มเนี่ยเราต้องไม่ต้มนานจนเกินไปเพราะว่าสารดีๆก็จะหายไปเหมือนกันให้ต้มแค่เพียง
อ่า
2-3 นาที ในอุณหภูมิประมาณ
อืม
70-80 องศา
อ่า
แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล
แต่ก็โอเคได้กลิ่นกลิ่นของชาอะ
อ่าจริงๆอ่ะจริงๆถ้าเราแบบเหมือนยังติดว่าเราต้องกินให้มันมีน้ำตาลอยู่อ่ะจริงๆก็ไม่ติดนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราอย่าทานให้มันหวานมากแค่นั้นเอง
อืม
เพราะอย่าลืมน้ำตาลก็ยังเป็นสาเหตุที่สำคัญของมะเร็งอยู่ดีแต่โอเค่ในเมื่อเราไม่ได้กินเยอะจนเกินไปหรือเราไปลดมื้ออื่นๆหรือลดน้ำตาลจากสิ่งอื่นๆแทนการที่ทานชาเขียวหนึ่งแก้วแล้วใส่น้ำตาลมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ใช แต่ถ้าอยากได้ประโยชน์เต็มๆต้องไม่น้ำตาลนะคะทุกคน อย่างต่อไปคืออะไรคะคุณหมอ
อย่างที่ 4 คือขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าเคอร์คิวมิน เคอร์คิวมินก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งเหมือนกัน
อือหือ ค่ะ
ช่วยลดทั้งความอักเสบ ลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้
อืม
อย่างมีงานวิจัยหลายตัวเลย ก็บอกว่ามันสามารถลดความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ แล้วก็มะเร็งเต้านม
โอ้หลายตัวเลยเนาะ
ถูกต้อง จริงๆเคอร์คิวมินเป็นสารที่เขาวิจัยเยอะมากแล้วก็
อืม
คนที่เป็นมะเร็งหรือว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเขาก็จะให้ทานเสริมกันในวงการของ
อืม
anti aging
อืมประเทศไทยมีเยอะนะคะขมิ้นชัน
ซึ่งขมิ้นชันเนี่ยก็จะดูดซึมได้ดีถ้าทานกับพริกไทย
อ
พริกไทยืดำเนาะ
ม
อย่างตัวขมิ้นชันนะคะ หมอก็แนะนำว่าควรจะทานในรูปแบบของขมิ้นชันแบบสกัดเข้มข้นมากกว่าที่จะกินแบบสดๆ เพราะว่าสดๆเนี่ยมันมีขมิ้นชันอยู่แค่แบบ
อืม
2-5% เองจริงๆแล้ว
อ่า
มันไม่เพียงพอกับสารที่มันจะนำไปต้านมะเร็งได้เนาะ
อืม
ดังนั้นอย่างตัวเนี้ยหมอแนะนำให้ทานเป็นแบบอาหารเสริมจะดีกว่า
อืม ผ่านมาแล้วสี่อย่าง อย่างที่ห้าค่ะคุณหมอคืออะไรคะ
อย่างที่ 5 คือกระเทียมค่ะ โดยเฉพาะกระเทียมสด เพราะว่าในตัวกระเทียมเนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าอะลิซิน
อืม อืม
มันก็จะช่วยในการลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง
สดแบบห้ามผ่านความร้อนเลย
ถูกต้อง
โอ้เผ็ดนะ
ใช่ จะบอกว่าข้อดีของกระเทียมสดเนี่ยมันจะช่วยลดสารมะเร็งในอาหารพวกอาหารแปรรูปหรืออาหารปิ้งย่างอ่ะฟังแล้วดีนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราชอบกินอาหารปิ้งย่างเนี่ย เช่นหมูกระทะหรือว่าหมูย่างเกาหลีอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นการปิ้งย่าง มันก็จะมีสารที่ทำให้เราเกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้นเคยได้ยินใช่ไหมคะอาหารปิ้งย่างพวกนี้จะทำให้ก่อมะเร็ง
อืม อืม ค่ะ ก่อมะเร็ง
ทีนี้การกินกระเทียมสดเนี่ยก็จะสามารถช่วยได้ คือกระเทียมเนี่ยถ้าเรามาหั่นหรือว่ามาบดเนาะ แล้วทิ้งไว้สัก 5-10 นาที ตัวอะลิซินน่ะจะเพิ่มขึ้น
หาย อ๋อเพิ่มขึ้นเหรออ่า
อะลิซินจะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็ทาน เราก็จะได้สารเนี้ยเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าไม่ให้ผ่านความร้อน
อืม
เพราะว่าสารตัวเนี้ยก็จะหายไป
ใส่ในน้ำจิ้มได้ไหมคะอืม
ได้ ดังนั้นเวลาเรากินหมูกระทะ กินหมูย่างเกาหลีอะเราก็ติดกระเทียมติดผักไว้หน่อย มันจะได้ช่วย 1 ลดการดูดซึมน้ำตาล 2 ลดความเสี่ยงที่เกิดจากมะเร็งจากอาหารปิ้งย่างด้วยค่ะ
อืม เห็นหลายๆร้านอาหารก็เสิร์ฟกระเทียมสดพร้อมกับเมนูปิ้งย่าง
ถูกต้อง ถูกต้อง คนเกาหลีเขากินแบบนั้นนะถูกนะ
อืม
ถูกต้องเลยถือว่าได้ผักที่เยอะด้วย
อืม
แล้วก็ได้สารต้านมะเร็งที่เยอะด้วยค่ะ
อ่า อ่าโอเคดูเป็นอะไรที่ ทำตามไม่ยากหากินง่าย
อืม
อย่างต่อไป
เบอร์
คืออะไรคะ
อย่างต่อไปคือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่หรือว่าสตรอเบอรี่เองก็ดี
อืม อืม
เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่ม antioxidant ที่มีคุณภาพมากๆเนาะมันจะช่วยลดการอักเสบแล้วก็ชะลอการเกิดมะเร็ง
อืม อย่างผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยมันไม่ได้ปลูกได้เยอะในประเทศไทยอืม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ จริงๆเนี่ยเราจะได้สารที่ดีจากเบอร์รี่เนาะเขาเรียกว่าสารแอนโทไซยานินเราจะได้สูงสุดคือเราต้องกินสดเท่านั้น
อ่าฮะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราปลูกไม่ได้อะ
อืมอืม
เราก็เอามาแช่แข็งก็ได้ค่ะ อย่างน้อยสารสำคัญหลายๆอย่างมันก็ยังอยู่
อ๋อ กินแบบที่เขา freeze มาแช่แข็งมา
ถูกต้องถูกต้องใช่ค่ะ เราก็อาจจะเอามาวางละลายไว้นิดนึงแล้วเราก็ค่อยทาน
แล้วถ้าเอามาปั่นเป็นน้ำ
จริงๆปั่นอ่ะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเวลาเราปั่นอ่ะเราจะได้ปริมาณผลไม้ที่เยอะเกินไปอย่าลืมในผลไม้ก็ยังมีน้ำตาลที่สูงคือเวลาเราเอามาปั่นอ่ะมันจะได้ปริมาณที่เกินเพราะสมมติเราหยิบกินใช่ไหมคะสักพักเราก็อิ่มสมมติหนึ่งกำมืออย่างเงี้ยเราก็อิ่มแต่ถ้าเรามาปั่นอ่ะเรากินได้เป็นแก้วเลยนะ
อืม อืม ใช่ ใช่
มันทำให้เราได้ปริมาณน้ำตาลที่เยอะเกินความเป็นจริงแทนที่เราจะได้ผลดีใช่ไหมคะเรากลับได้ผลเสียคือได้น้ำตาลที่สูงเกินไปด้วยเนาะ
อืม อืม และอย่างสุดท้ายในวันนี้อย่างที่7คืออะไรคะคุณหมอ
คือปลาค่ะกลุ่มปลาทะเลไม่ว่าจะเป็นแซลมอนซาดีนแมคเคอเรลหรือที่ประเทศไทยมีและหาได้ง่ายคือปลาทู
อืม อ๋อ
พวกเนี้ยจะมีโอเมก้า 3ใช่จะมีโอเมก้า3ที่เยอะคือมี EPA มี
ปลาทูแม่กลอง อืม
DHA เนาะพวกเนี้ยจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีลดการอักเสบได้ดีมากแล้วก็ลดการแพร่ของเซลล์มะเร็งด้วย
แล้วก็เป็นปลาตัวไม่ใหญ่ ปลาทูของเราตัวไม่ใหญ่
อ่าถ้าพูดถึงปลาทูถูกต้องแล้วมันกินง่ายมันถือว่าเป็น whole food เนาะ
ค่ะ
ข้อดีของการกินปลาเนี่ยคือ1มันกินได้ทั้งตัวเราได้สารอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายแต่มันก็เสี่ยงกับการที่จะปนเปื้อนจากโลหะหนักด้วยเนาะจากท้องทะเล
ค่ะ อืม
จริงๆถ้าเราจะกินในกลุ่มปลาเราอาจจะเลือกกินเป็นน้ำมันปลาหรือเรียกว่า fish oil
อืม ค่ะ
เพราะว่าพวก fish oil medical grade อะค่ะพวกเนี้ยเขาก็จะสกัดพวกสารโลหะหนัก
อืม
หรือว่าสารปนเปื้อนออกไปแล้วเราก็อาจจะได้แต่สารดีๆคือ EPA กับ DHA ที่ดีกว่าแล้วก็ปริมาณพอเหมาะมากกว่า
อืม
และที่สำคัญนะคะการกินปลาเนี่ยควรกินแบบที่ปรุงโดยใช้ความร้อนไม่เยอะอาจจะเป็นการนึ่ง
อืม
แทนการทอดหรือว่าการย่างคือการทอดเนี่ยมันทำให้สูญเสียน้ำมันของปลาไป
อ๋อ
แล้วกลายเป็นได้สารใหม่มาแทนคือเป็นสารก่อมะเร็งเนาะแต่ว่าถ้าเรานึ่งอย่างเงี้ยคุณค่าของน้ำมันในตัวปลา
อืม
มันยังอยู่ถูกต้อง
ยังอยู่อืม
คือมันไม่ควรจะใช้ความร้อนสูงกว่า180องศาแล้วไม่ควรจะคลุกเกิน15นาที
อืม อ่า
แล้วที่สำคัญเลยหนังปลาควรไม่ลอกออกนะคะ
ควรกิน
ถูกต้อง เพราะว่าจริงๆแล้วไขมันที่ดีอ่ะมันจะสะสมอยู่ใต้ผิวหนังของปลาก็คือใต้หนังปลานั่นเองดังนั้นตัวน้ำมันที่ดีอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม อืม และนี่ก็คือ 7 อาหารที่ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งที่คุณหมอปาล์มเอามาฝากทุกๆคนนะคะ คุณหมอปาล์มอยากฝากอะไรเพิ่มเติมให้กับพวกเราทุกๆคนที่อยากป้องกันตัวเองจากมะเร็งบ้างคะ
ค่ะ คือเราอาจจะไม่สามารถป้องกันมะเร็งได้ 100% นะคะ แต่เราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง และทำให้สภาวะในร่างกายของเราไม่เหมาะสมกับเซลล์มะเร็งที่จะเจริญเติบโตได้แบบดีที่สุดค่ะ ดังนั้นหันมาทานอาหารที่ดีกับสุขภาพแล้วก็ป้องกันมะเร็งกันนะคะ อยากให้ทุกคนเลือกทานอาหารให้ค่อนข้างหลากหลายเนาะ เดินทางสายกลางคือกินทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่เยอะจนเกินไปจนทำให้เราเกิดโรคนะคะ หมอปาล์มเป็นห่วงนะคะ ฝากติดตามช่องหมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตายได้ทุกช่องทางเลยค่ะ